บฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกเอาไว้ลิกุลลิอุมมะตินอาญาลุน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆประชาชาติมันมีอายุไข มันมีระยะเวลาของมันเนี่ยอยู่ ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนที่ถ้าเราฟังผิวเผินอาจจะหมายถึงอุมมะห์ ที่หมายถึงประชาชาติของนบีอาดัมนบีนูฮ์นบีมุฮัมมัดอย่างเดียวเท่านั้นหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วมันกินความรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งสมองจนกระทั่งร่างกายของเรา ในปัจจุบันเราจะเห็นว่า เทคโนโลยีมันมีเยอะ จะมีเรื่องของการย้ายตัวย้ายร่างย้ายนี่ ล่าสุดถ้าผม ไม่ไม่ผิดนะเขาบอกว่าสามารถที่จะเอาคอเนี่ยเอาหัวเนี่ยไปใส่ร่างอื่นเนี่ยได้บางคนบอกเอาสมองเนี่ยไปใส่ร่างอื่นได้ อันนี้บางอับบาสเคยเคยได้ยินเหมือนกันอ่าเป็นการทดลองเป็นแนวคิดขึ้นมา ตัวอย่างผมเนี่ยมีชีวิตอยู่แต่ร่างกายผมแก่มากแล้ว ตัวอย่างนะครับแล้วก็เอาสมองเนี่ยถอดเอาไปใส่ร่างที่หนุ่มให้ผมเนี่ยมีความจำมีความรู้ใช้ชีวิตดำเนินเนี่ยต่อเพียงแค่ย้ายร่างใหม่ แต่ในหลักการของศาสนาแล้วการทำอย่างนี้เนี่ยไม่มี ไม่มีอยู่จริงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันมีอายุไขมันมีการกำหนดของมันอยู่ไม่ว่าจะศึกษาไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ทำได้ไหมไม่ได้ ไอ้วิธีการอย่างที่เขาเคยทำกันมาวิธีการอย่างที่เคยคิดกันมาตั้งแต่ในอดีตนู่นเลยสมัยฟิรอูนจะทำอะไรทำมัมมี่ขึ้นมาปลุกชีวิตคนขึ้นมาหรือดองสภาพศพต่างๆขึ้นมาหวังว่ามันจะมีอยู่ไล่เรื่อยไป ในหลักการ islam แล้วไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสลายหายไปหมดเลย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงได้บอกเอาไว้กุลลุมันอะลัยฮาฟาน มันจะสลายหายไปทั้งหมดเลยต่อให้วันนี้สามารถรักษามันเอาไว้ มีร่างกายอยู่ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยัง เก็บเอาไว้ตลอดไปไม่ได้ไม่มีสิ่งใดเนี่ยมันจะอยู่ในโลกนี้เนี่ยตลอดถาวรได้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกเอาไว้ว่าจะมีอยู่เพียงแค่อย่างเดียวก็คือวะยะบะกอวะจะฮูร็อบบิกะซุนญะลาลิวัลอิกรอม จะมีอยู่แค่ใบหน้ามีอยู่แค่พระพักตร์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวเท่านั้น มันแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนต้องตาย ไม่ว่าจะเป็นการตายด้วยกับตัวเองย้ายร่างย้ายสมองอย่างที่คุยกันมาไม่สามารถที่จะมีอยู่จริงได้เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเรา